คอมเมนต์ของน้านี้ดีกว่านะครับมีพิกัดอะไรครับมีนะครับเดี๋ยวผมมารีวิวนะครับพิกัดใต้ลิงก์เนี่ยเลยนะครับอัตราทดนะครับ เจ็ดจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับ มีเสียงลากปลาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเบรกก่อนนะครับดูเบรกครับดีไซน์ออกมาสวยงามมากเลยนะครับ หน่วงแม่เหล็กนะครับถึงเบอร์เก้านะครับ มี spool ตื้นนะครับตัวนี้เลยนะครับมีโลโก้ด้วยนะครับ Pro B Rose นะครับตัวนี้เลยแล้วก็น็อปสีรุ้งแบบนี้เลยมีโลโก้ที่ นี้ด้วยนะครับ นี่ที่ผมชี้อยู่นะครับแล้วก็มีลายออกมาสวยงามมาก เจ็ดจุดสอง ต่อหนึ่งรับน้ำหนักได้แปดกิโลนะครับ ไงกันบ้างกับรอกตัวนี้นะครับตัวนี้อัตราทด เจ็ดจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับ ใช้ดีมากเลยนะครับ ผมไปลอง test มาแล้วนะครับถ้าไม่มีลมเนี่ยตีไกลนะครับตัวนี้เพราะเป็น spool ตื้นนะครับ หน่อยนะครับเปิดไม่เหมือนกับชาวบ้านเขานะครับก็ ออกได้เนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำอีกทีหนึ่ง ดูสีของเขาออกมาดีมากพอเจอแสงปุ๊บแสงวิบวับเลยนะครับวัยรุ่นคนไหนหรือนานาคนไหนชอบนะครับเดี๋ยวมาเปิดอีกทีดูนะครับกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เอาลงเนี่ย นี่อย่างนี้เลยนะครับมีให้หน่วงแม่เหล็กอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปถ่ายชัดๆให้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความสวยงามให้นานาดูชัดชัดๆรีวิวนะครับ